เชิญคุณนิดสอบถามปัญหากับคุณหมอได้เลยค่ะ
เชิญเลยครับ
ค่ะอยากถามคุณหมอนิดนึงนะคะว่าเป็นมะเร็งปากมดลูกระยะที่หนึ่งอะนะคะแล้วทางคุณหมอก็ให้ตัดมดลูกออกไปนะคะ
ครับ
ตัดมาได้แล้วประมาณหนึ่งปีกว่าหลังจากนั้นประมาณเดือนเดือนสองเดือนที่แล้วก็คือมีเพศสัมพันธ์กับสามีนะคะ
ครับ
แล้วเอ่อไม่ไม่มีอารมณ์ทางเพศอะค่ะ
ครับผม
แล้วเกิดอาการเจ็บเจ็บตรงกระเพาะปัสสาวะ คือปกติแล้วจะไม่ปวดปัสสาวะอะค่ะแต่พอเวลามีเพศสัมพันธ์ก็จะปวดปัสสาวะแล้วก็ไม่มีอารมณ์ทางเพศอะค่ะ
ครับ ครับผม
เกิดจากอะไรอะคะ
เวลามีเพศสัมพันธ์แล้วรู้สึกว่ามันเจ็บเจ็บ
ค่ะ
ครับ
เจ็บเจ็บเนี่ยคือว่ามีสองตำแหน่ง
ครับ
ตำแหน่งแรกคือตรงปากทางเข้า
ค่ะ
เจ็บที่สองคือเจ็บที่ลึกๆเมื่อคุณนิดไม่มีความรู้สึกทางเพศก็ทำให้ไม่มีน้ำหล่อลื่นเวลาเจ็บเจ็บตรงทางเข้า
อืม อ๋อ
ครับ
เขาเรียกว่าเจ็บจากการขาดน้ำหล่อลื่นนะครับ
และการที่คุณนิดเป็นมะเร็งปากมดลูกเกี่ยวข้องกับความรู้สึกทางเพศที่ลดลง
อืม เกี่ยวข้องเพราะว่าความมั่นใจตัวเองมันน้อยลง
เกี่ยวข้องทางจิตแต่ไม่ได้เกี่ยวข้องทางกาย
ทางกายก็อย่างแรกคือน้ำหล่อลื่นน้อย
ค่ะอืม
เจ็บที่สองคือเวลาผ่าตัดมดลูกออกไปเรียบร้อยแล้วใช่ไหมฮะมันเหมือนเราทรงกระบอกเนี่ยตัดตรงปลายออกไปแล้วก็เย็บตรงปลายไว้
ค่ะ ค่ะ
นั้นตรงปลายจะเป็นจุดที่เรียกว่าเหมือนมีแผลอยู่พอชนแรงๆก็อาจจะเจ็บ
แผลเนี่ยใช้เวลานานไหมครับกว่าที่จะหายสนิทจนไม่มีความเจ็บปวดได้เลย
อืม ค่ะ
ก็ปกติแล้วเนี่ยหลังผ่าตัดแผลจะหายภายในหกสัปดาห์
ครับ
อ๋อ
แต่ว่าแผลเป็นเนี่ยความที่แผลมันแข็งๆข้างในเนี่ยอาจจะอยู่ค่อนข้างนาน
ครับ
อ๋อ
อาจจะเจ็บได้ช่วงหนึ่งคือเราต้องหลีกเลี่ยงการชนจุดเจ็บ
ครับ
เออพยายามเนี่ยมุมนี้ไม่ได้นะท่านี้ไม่ได้นะอย่างนี้ดีกว่าผู้หญิงเราค้นหาตัวเองได้
ค่ะ
ครับ แต่ต้องกล้าที่จะสื่อสารด้วย
อืม
คุณนิดเป็นไงครับเท่าที่ฟังนี้ตรงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไหมครับ
อ๋ออ๋อใช่ค่ะพี่ใช่เลยค่ะ
จะเจ็บข้างข้างในและข้างนอกหรือเปล่าครับ
เอ่อโดยส่วนมากแล้วจะเจ็บตรงช่วงกระเพาะปัสสาวะอะค่ะ
และคุณนิดจะพอทราบไหมครับว่าเวลาใช้ท่านี้แล้วจะเจ็บและบางท่าจะไม่เจ็บจะจะพอสังเกตไหมครับ
คือมันเจ็บตลอดเลยอะค่ะ
อ๋อตลอดเลย
อาจจะเกิดจากพังผืดจากการผ่าตัด
อ๋อ
ได้
อ๋อ
หรือว่าแฟนอาจจะรุ่นใหญ่หรือเปล่าครับ
ลองใช้น้ำใช้เจลหล่อลื่นเพิ่มช่วยก็ได้นะหรือจะจะหาท่าของตัวเองเฉพาะก็ได้
ค่ะ
ค่ะ
หรือบางคนบอกว่าถ้าเรามีปัญหาภายในเนี่ยว่าเจ็บตรงไหนนะให้ผู้หญิงลองทำดูก่อน
ครับให้ผู้หญิงข้าง
ค่ะ
ว่าเราชอบยังไงเอออย่างนี้ไม่เจ็บเลยนะคือ
บนเลยครับ
อืม
การควบคุมด้วยตัวเองเนี่ยจะทำให้เราค้นหาได้ดีกว่า
ค่ะ
ครับลองทำดูนะครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
เป็นกำลังใจให้ครับ
ครับผม
ค่ะขอบคุณคุณนิดค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ